มาเนี่ยมาดิ
สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้นะครับก็มาเจอกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่พี่บอกว่า จะ ทำการ ถ่ายที่ด้านรอบนอกใช่ไหม นี่ไงเห็นไหมโล่งเลย ถ่ายไปแล้วครับเสร็จเรียบร้อย นะก็ เริ่มให้ลีโอเขาเดินสำรวจนะเพราะว่าที่ เราจะกันเป็นแนวโล่งๆเป็นเขตไว้นะครับแล้วไก่เขาก็จะเริ่มออกไป หากินแล้ว เจ้าลีโอเขาก็เริ่มเดิน marking แล้ว <laughs> เริ่มเดิน mark กลิ่น mark ถิ่นเขานะครับเริ่มทำอาณาเขตแล้ว โย สำรวจดีๆเลยลูก มาแล้ว เรียกปุ๊บมันจะต้องมาทันที เข้าไม่ได้อยู่ข้างนอกครับลูก ก็พื้นที่ก็จะประมาณอย่างเงี้ย ประมาณ1 ไร่นะครับผมที่ถ่ายเตรียมไว้ นะหรือ ก็เหลือใส่ตะข่ายนะครับ เพราะเดี๋ยวพี่จะใส่ตะข่ายให้ไก่เขาอยู่ตรงนั้นเราจะได้ไม่ต้องกลัวเขาจะข้ามไปอีกฝั่งคืออีกฝั่งหนึ่งก็เป็นที่ของพวก น้าๆนั่นแหละนะแต่เผื่อ เขาจะปลูกของปลูกผักและไก่เราไปคุยเคลียร์นะไอ้ อย่างนั้นก็ไม่เท่าไหร่เขาจะปลูกหญ้างัวอะไรเงี้ย ไก่ไปคุยเคลียร์มันก็ นิดๆหน่อยๆปัญหาคือเดี๋ยวก็จะ มีงูมีหมามีอะไรมาเราจะไม่รู้ไง นะ แล้วก็ไม่อยากให้ออกไปรบกวนเขาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคือค่าไถมันแพงนะขนาดของพีเอฟเนี่ย ดันก่อนนะครับเอารถไถมาดันมันจะมีต้นขี้เหล็กต้นหนามต้นอะไรอย่างเงี้ยต้นเท่าข้อมือ เท่าข้อมือบ้างต้นเท่าขามั่งอย่างเงี้ย ก็เอารถไถ มาดัน ดันเสร็จแล้วก็ตอนแรกจะไม่ไถกะจะดันอย่างเดียวเราก็ดูว่าอยากให้มันเอี่ยมเนียนไปเลย ก็พอไถเสร็จแล้วก็เลยพอดันเสร็จแล้วก็ให้เขาไถด้วย ก็เอี่ยมอย่างเงี้ยแล้วก็รอฝนลง แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไถอีก นะเดี๋ยวจะรถเล็กแล้วไถแล้วคราวนี้นะอ่ะมาต่อกันครับเขาบอกว่าไก่เขาสั่งมาแล้วมันไม่ไข่ไม่รู้เกิดปัญหาเพราะอะไรนะ เพียก็บอกไว้ว่าบางทีไก่ไข่อ่ะก็ใช่ว่าจะสมบูรณ์ทุกตัวคือไม่ได้หมายความว่ามันเป็นไก่พันไข่แต่เวลาช่วงจังหวะเราพิมพ์เนี่ยเราก็อยากจะพิมพ์ที่มัน กระชับและได้ใจความนะครับแต่คิดว่าเขาคงจะเข้าใจว่าเพียพูดถึงว่าเป็นไก่ไข่นะเขาคิดว่าไก่เขาคือไก่ไข่เขาเลยบอกว่าไก่เขาเนี่ยเป็นพันธุ์มันจะบาซิน ซึ่ง จะพันธุ์อะไรก็ช่างนะจะเป็นไก่พันธุ์ไข่ไก่พันธุ์เนื้อไก่แจ้ ไก่ สวยงามตั้งหลายแหล่ นะครับ การที่ เราเห็นเขาไข่เนี่ยบางครั้งอ่ะเขาก็ไม่ใช่ว่าจะอ้วนสมบูรณ์หรือว่ามีความสมบูรณ์พร้อมที่จะไข่ นะครับแต่พอจังหวะพอดีที่ อายุเขาได้ แล้วก็ อาหารการกินมันค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งที่จะทำให้เขาไข่ได้เขาก็ไข่ นะแต่คราวนี้ มาดูว่า ทำไม มันไม่ไข่หรือว่าไข่แล้วมันไม่มีเชื้อคือปัญหาเขาแบบ พีเอฟไม่แน่ใจว่าเขาว่ามันไม่ไข่หรือว่ามันไข่แล้วไม่มีเชื้ออะไรประมาณนี้คือพีเอฟจะอธิบายรวมเลยนะทีเดียวเลยนะไม่ว่าใครที่เจอปัญหาไก่ไม่ไข่ไก่ไข่ไม่มีเชื้อไก่ไข่แล้วไม่มีตัวไม่ได้ลูกไม่ได้ผลผลิตเนี่ย คือ ง่ายๆเลยเริ่มแรกเลยหนึ่งถ้าไม่ไข่เขาผอมเกินไป เรื่องไม่ไข่กันนะ ผอมเกินไปสองอายุเยอะเกินไปนะครับผมสามอายุยังไม่ถึงไข่อายุยังไม่ถึงไข่เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาแต่มีก็คืออายุเยอะเกินไปนะครับกับอีกปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ โดนใช้งานหนักมามากเกินไปไม่ว่าจะเป็นไก่ที่บ้านเราเองหรือเราสั่งเข้ามานะครับผมถ้าเกิด เราใช้งานเขาหนักคือพอเขาไข่เสร็จแล้วเก็บไข่เอาเข้าตู้ฟักเอาให้แม่มือปืนทับแม่มือปืนฟักแล้วจับตัวเขามา อาบน้ำทำสาวอะไรก็ช่างนะครับให้เขากลับมาไข่ให้เร็วไม่ได้ไปตามธรรมชาติหรือไม่ได้พักฟื้นสักเดือนหนึ่ง ทำติดติดกันได้ประมาณ7ชุดอะ เขาก็จะไม่ไข่นี่คือโชคดีนะเขาไม่ไข่ ถ้าเกิดเขาเป็นเพราะว่าเขาเป็นแบบนั้นคือใช้งานมาหนักเกินไปแล้วเขาไม่ไข่ เราก็แค่ปล่อยเขาอยู่กับธรรมชาตินะครับแล้วก็ให้กินอาหารที่มันโอเคอ่ะคืออาหารที่มันโอเคสำหรับไก่อ่ะเรากินอะไรแล้วเราคิดว่าเฮ้ยมันโอเคไก่ก็ต้องประมาณนั้นคือเราก็ต้องมีอาหารบำรุงนู่นนี่นั่นไก่ก็เหมือนกันนะครับเราก็ให้เขากินอาหารให้ มันเต็มที่เขา ก็จะกลับมาไข่ กับอีกกรณีหนึ่งคือ ใช้งานมาหนัก แล้ว เขาไข่แต่ไม่มีเชื้อ เกิดจากเป็นหมันไข่เยอะเกินไปรังไข่ทำงานหนักเกินไปกลายเป็นไก่เป็นหมันอันนี้แก้ไม่ได้ คือ พีเอฟ แก้ไม่ได้นะครับคนอื่นอาจจะแบบเฮ้ยมันใช่เรื่องแก้ได้ คืออันนั้นคือเรื่องของเขาเขาแก้ได้ พีเอฟ แก้ไม่ได้ครับให้ฉีดคาโตซานให้ฉีดโคตรพ่อโคตรแม่คาโตซานที่มันดีกว่าคาโตซานให้ฉีด B12 ผสมนู่นนี่นั่นที่ผสมกันแล้ว ผลของยาแสดงฤทธิ์ได้ ดีกว่าคาโตซาน ก็ช่วยไม่ได้นะครับถ้าเป็นหมันไปแล้วนะ เพราะว่า ไม่รู้ดิพีเอฟเจอกรณีอย่างนั้นคือใช้งานหนักปุ๊บปุ๊บปุ๊บติดต่อกันมาสักประมาณปีหนึ่งเต็มๆไข่เสร็จ พอหมดชุดปุ๊บเอาไปให้แม่ปืนฟักมั่งเข้าตู้ฟักมั่งทำสาวเสร็จเอามาทับใหม่ให้ไข่ใหม่ เสียครับ ไม่ได้เสียตัวเดียวฮะเราลองผิดลองถูกเสียไปประมาณ 5-6 แม่เราถึงรู้ว่าเฮ้ยมันหนักเกินไปนะครับผม อีกกรณีหนึ่งคืออ้วนจนตูดย้อยไขมันเยอะนะครับไขมันเยอะมันก็ไปอุด ไขมันไปบังรังไข่ตัวผู้ปล่อยน้ำเชื้อเข้าไป มันก็ติดไขมัน นะตัวน้ำเชื้อเองของตัวผู้ก็ไม่เข้าไปสู่รังไข่ก็ไข่ออกมาไม่มีเชื้อ กับกรณีที่แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือตัวผู้ ทับแม่ไก่เยอะเกินไปตัวผู้ไม่สมบูรณ์ตัวผู้เป็นอะไรก็แล้วแต่ น้ำเชื้อไม่มี ดูดีๆนะครับบางครั้งตัวผู้เขาขึ้นเหยียบหลังตัวเมียเนี่ยเหยียบเองธรรมชาติเหยียบเองโดยเราจับให้เหยียบ บางทีเขาทำท่าเหมือน ก็เขาทำท่าปกตินี่แหละเหมือนไก่ขึ้นเหยียบหลังทั่วๆไปแต่เขาไม่ปล่อยน้ำเชื้อก็มีนะครับผมพอเขาไม่ปล่อยน้ำเชื้อไข่มันก็ไม่มีเชื้อ นะ แล้วก็อีกกรณีคือตัวผู้มันแก่เกินไปนะครับน้ำเชื้อมันก็ไม่แข็งแรง ก็เนี่ยก็อยู่ที่2อย่างเราจะเช็คได้ไงเราก็ลองเอาตัวผู้ไปทับแม่อื่นถ้าทับแม่อื่นและแม่อื่นเขาไข่ก็แสดงว่ามีปัญหาที่แม่ไก่ตัวนี้ นะหรือไม่ก็เอาแม่ไก่ตัวนี้ไปให้ พ่ออื่นทับ ถ้าเกิดทับแล้วมีลูกก็แสดงว่ามีปัญหาที่พ่อไก่แล้วเราก็มาไล่แก้เอาว่า เป็นเพราะอะไรพ่อไก่มันป่วยหรือแก่หรืออะไรอย่างนี้นะครับการที่จะรู้ได้ไงว่าแม่ไก่มันแก่หรือเปล่าถ้าเราซื้อมา มันต้องดูหลายปัจจัยบางทีแบบพอไก่เขาผัดขนปุ๊บ เราก็จะดูว่าเหมือนเป็นไก่สาวนะก็ดูกระดูกดูหน้าตาดูผิวพรรณดูอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นไก่ใหม่สำหรับเราแต่เก่าสำหรับเจ้าของเดิมเราก็ไม่รู้นะเพราะว่าอีกเรื่องนึงคือเรื่องฤดูกาลอากาศนะครับช่วงที่ผ่านมาอากาศร้อนนะน้ำเชื้ออาจ จะน็อกแดด น็อกอากาศนะ หรือไม่ก็อยู่ดีอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตก อาจจะโดน น้ำฝนแล้วไข่ มันน้ำเชื้อไม่แข็งแรงก็เลย ช็อกฝนช็อกน้ำ เลยด้านไม่มีเชื้อก็ได้นะครับก็อยู่ที่ฤดูอยู่ที่ฤดูแล้วอยู่ที่ร้านเราด้วยบางครั้งอาจจะบอกว่าเฮ้ยอากาศมันถ่ายเทดีอะไรดีเราไม่รู้หรอกว่าบางทีตอนกลางวันแดดมันร้อนเราไม่ได้ไปนั่งอยู่กับแม่ไก่นี่ใช่ไหมเวลาไม่ใช่ว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ไปนั่งอยู่กับแม่ไก่ทั้งวันเลยดูที่ว่า อากาศแม่งร้อนจริงไหม ใช่ป่ะบางทีแดดมันส่องสังกะสีส่องนู่นนี่นั่นลงมาแล้วอากาศที่แม่ไก่มันฟักมันทะลึ่งร้อนอย่างเงี้ยหรือไม่บางทีแม่ไก่เขาอาจจะโดดขึ้นโดดลงโดดกินน้ำพี่พักพี่พ่วนไงโดดกินน้ำโดดกินข้าวออกรางไปโดดไปโดดมาไก่ไข่มันก็คอนเชื้อมันตอนแรกๆกับเชื้อมันเล็กนิดเดียวเอง มันอาจจะหลุดออกไปก็ได้นะครับหลุดหรือว่าทำให้ มันเกิดการเสียหายก็เลยไม่มีตัวไม่มีเชื้อไม่มีลูกไก่นะครับคือมันหลายกรณีไม่เอาละ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปละถ้าใครมีอะไรก็ทักทายเข้ามาถามกันได้ครับถ้าทำคลิปตอบได้เดี๋ยวพี่เอฟจะทำคลิปตอบให้นะฮะ โอเคทักทายกันเข้ามาครับสำหรับคลิปนี้พี่เอฟไปละ บ๊ายบาย